จังหวัดจันทบุรีนะครับถือว่าเป็นจังหวัดเก่าแก่ยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับแต่ว่ามีประวัติศาสตร์หนึ่งที่ทุกคนจำได้ดีเลยนะครับนั่นก็คือประวัติศาสตร์ยุคสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับใครที่มาเที่ยวที่จันทร์นะครับก็ต้องมาที่นี่ครับศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยวข้าวแล้วทุบหม้อข้าวเทแหกฟ้า
ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชตั้งอยู่บนถนนท่าหลวงบริเวณหน้าค่ายตากสินเป็นอาคารรูปทรงเก้าเหลี่ยมหลังคาเป็นรูปพระมาลาหรือหมวกยอดแหลมสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ภายในประดิษฐานพระบรมรูปของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งในแต่ละวันจะมีประชาชนมาสักการะบูชาเป็นจำนวนมาก และในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมของทุกปีซึ่งเป็นวันคล้ายวันเสด็จขึ้นครองราชย์ของพระองค์จัดให้มีการทำบุญตักบาตรและถวายเครื่องราชสักการะเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงกอบกู้กรุงศรีอยุธยาครับ